เอาละครับ
มากันคดีหนึ่งไหม
คดีฝายแม้ว
คดีฝายแม้วยังจำกันได้ไหมคะ
เขย่าขวดกันสั้นๆก็แล้วกันนะครับ
อืม
ย้อนกลับไป สิบสอง ปีที่แล้วสมัยที่คุณอนงวรรณเทพสุทิน
ค่ะ เป็นรัฐมนตรี
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าพรรคมัชฌิมาแทนสามีที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง
ใช่ ถูกตัดสิทธิ์ค่ะคุณสมศักดิ์ตอนนั้น
ดังนั้นจึงได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแทนสามีที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง
ใช่ค่ะจำได้ค่ะ
สิบสอง ปีที่แล้วสมัยนั้น
อืม
คุณอนงวรรณเทพสุทินถูกกล่าวหาว่าทุจริตในโครงการฝายแม้ว
อืม
มันจึงได้กลายเป็นวิบากกรรมติดตัวมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ที่จริง สิบสอง ปีที่ผ่านมามันไปถึงไหนอะไรอย่างไรเงียบมากนะแต่อยู่ๆแต่อยู่ๆเมื่อวันซืน
อืมเนี่ยมาโผล่ตอนนี้แหละ ค่ะ
ก็มีแหล่งข่าวกล่าวว่า
อืม
กล่าวว่าอนุกรรมการไต่สวนของปปช.ชุดที่ทำคดีฝายแม้วนี่แหละ
ไต่สวน ค่ะทำหนังสือ
ได้มีมติแล้ว
อืม
แจ้งข้อกล่าวหาคุณอนงวรรณ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังสือแจ้งคุณอนงวรรณเนี่ยแหละค่ะมาชี้แจงแล้วก็มีรายละเอียดหลักฐานอะไรไงก็นำมาพร้อมกันเลยให้อนุไต่สวนได้รับทราบ
ไอ้ข่าวเนี่ยมันมาโผล่ในจังหวะที่ได้ทีเสียทางการเมืองในจังหวะที่มีการปรับครม.ในจังหวะที่กำลังมีการต่อรองกันอย่างสนุกสนานระหว่างขั้วต่างๆในพลังประชารัฐ
ซึ่งรวมถึงขั้วของคุณสมศักดิ์ เทพสุทินด้วยพูดตรงๆเลยอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง เอ่อเมื่อวานนักข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถาม
คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
คุณสมศักดิ์ ออกออกออกอาการค่อนข้างชัดเจนนะ
ฟังไหม
อ่ะไปฟังกันดีกว่า
เชิญค่ะ
เรื่องนี้ยาวนานมาถึง สิบสอง ปีคุณอนงวรรณไม่เคย ไม่เคยถูกเชิญเข้าไปให้ชี้แจงใดๆเลย และผมเชื่อว่านะครับเชื่อว่า คุณอนงวรรณเนี่ย พร้อมที่จะไป นะครับไปรับข้อมูลนะไปรับข้อมูลในวันที่สามสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ในขณะนี้ ได้รับ ข้อกล่าวหารับแจ้งให้ไปรับข้อกล่าวหานะครับ ขอให้สื่อมวลชนทั้งหลาย ช่วยดูนะครับแล้วพาดหัวหรืออะไรต่างๆให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการเข้าใจผิดที่ไขว้เขว สื่อบางแขนงเขาก็พูดให้ได้เข้าใจได้ดีเรื่องนี้สิบสองปีสิบสองปียังไม่เคยถูกเรียกไปให้คำชี้แจง นะมันเป็นเรื่องที่ยาวนาน มากมาย
ในคลิปเมื่อสักครู่ตั้งข้อสังเกตไหมครับหนึ่งชัดเจนว่าสมศักดิ์เทพสุทินตั้งใจจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ สอง ตั้งใจถึงขนาดเขียนบท ถือบทไว้ในมือเลยนะ
ถือจริงๆถ้าฟังต่อไปนะท่านจะมีอธิบายนะว่าขออนุญาตต้องอ่านโพยอ่านโฉนดนะเพราะว่าเรื่องมันมานานแล้วบางอย่างอาจจะจำไม่ได้
ดังนั้น
อืม
ดังนั้นตั้งใจให้สัมภาษณ์ดังนั้นเขียนคำให้สัมภาษณ์ล่วงหน้าเลยจะให้สัมภาษณ์อย่างไรจะพูดอะไรอย่างไร
มีโพยมาพร้อม ใช่เพราะบอก เพราะบอกแล้วว่าเรื่องมันนานมากบางเรื่องท่านอาจจะจำไม่ได้ถ้าถ้าฟังดีๆนะในข่าวมีการระบุด้วยอืม
อย่างที่สามมีอาการตัดพ้อเล็กๆผมก็ไม่แน่ใจว่าสมศักดิ์เทพสุทินจะตัดพ้อใครนะ
ตัดพ้อใคร ตัดพ้อใคร
ไม่ทราบสิครับแต่ผมไม่ค่อยเชื่อว่าตัดพ้อปปชสักเท่าไหร่เรื่องของเรื่องก็คือสิบสองปีนานมากนะตลอดสิบสองปีที่ผ่านมาอนงวรรณ
อืม อืม ไม่เคยถูกเชิญไปให้ข้อมูล
ธัญญาสุทธิรักษ์ไม่เคยถูกเชิญให้ไปชี้แจงใดๆเลย
อืม
อยู่ๆก็เปรี้ยงเลยแจ้งข้อกล่าวหา
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยแหละค่ะนัด
และในจังหวะนี้ด้วย
สามสิงหาแสดงว่าน่าจะมีจดหมายจากอนุไต่สวนปปชนะคะส่งไปถึงคุณอนงวรรณแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณสมศักดิ์มีการพูดถึงสามสิงหาคุณอนงวรรณพร้อมจะไปให้ข้อมูล
ก็ดี
แสดงว่ามีจดหมายมาจริงๆ
ก็คงจะมีหนังสือจากระดับอนุไต่สวน
อนุไต่สวนให้คุณอนงวรรณไปให้ข้อมูลถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณอนงวรรณก็ต้องไปดีเฟนต์ตัวเองต้องเอาหลักฐานไป
อย่างแรกไปรับทราบข้อกล่าวหาอย่างที่สองก็ไปยื่นคำให้การเพื่อต่อสู้ปกป้องตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ เอาเอกสารไปประกอบ ใช่
กระบวนการนี้ยังไม่ถึงชั้นคณะกรรมการชุดใหญ่นะ
ยังยังยังไม่ถึงค่ะต้องรอชุดอนุไต่สวนสรุปอีกทีหนึ่งก่อน
ก็งงๆนะ ถ้าเป็นข้อเท็จจริงว่าตลอดสิบสองปีที่ผ่านมาคุณอนงวรรณไม่เคยถูกเรียกไปชี้แจงเลยอยู่ๆในระดับอนุไต่สวนสามารถสรุปเรื่องชี้ประเด็นมีมติให้แจ้งข้อกล่าวหาได้อย่างไรถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็แปลกนะ ก็แปลกก็เออก็แปลกถ้าจริงอย่างที่คุณสมศักดิ์กล่าวอ้างนะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเป็น
อืม
เป็นประเด็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะ
แต่จังหวะ คนตั้งข้อสังเกตกันเยอะว่าจังหวะมันมาแมทชิ่งกันพอดีกับกำลังปรับครม.แล้วมันไปเกี่ยวพันกับกลุ่มคุณสมศักดิ์ด้วยเท่านั้นแหละ
นี่นะเนี่ยเนี่ยผมว่าถ้าพูดมากไปกว่านี้รายการเราโดนปิดแหงเลย
อ่ะ โอเคจบข่าว จบข่าวเลย